สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งเจ้าตัวนะฮะ MTROBO ไปนะครับ จะเป็นรูปร่างนะ จะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะให้ custom นะครับไซส์นะก็สามารถกำหนดได้นะครับ บอกผมได้นะว่าจะเอาไซส์ประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งนะครับ ที่สั่งไปแล้ว เมื่อได้รับของนะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะ หนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยตัวนี้ ตัว SD card นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ให้ที่บอร์ด Raspberry Pi นะครับ ผมจะใส่ตัวการ์ดตัวนี้ไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย เอาไปเปลี่ยนในเครื่อง PC ก่อนนะครับ โดยที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนตัว Wi-Fi นะครับ ให้ตรงกับที่เพื่อนๆใช้ที่บ้านนะครับนะ ผมจะใส่เป็นการ์ดแบบนี้ให้นะครับ ตัวแบบนี้นะ ผมจะใส่ซองไว้ให้นะครับ จะใส่ซองแล้วก็ติดนะ ภายในตัวข้างบนนี้ไว้ให้นะครับนะ ให้เอาตัวเนี้ย ไปใส่ที่เครื่องคอมก่อน เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน Wi-Fi SSID ให้ตรงกับที่บ้านของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับ ว่าจะทำการเปลี่ยนยังไงนะครับ หลังจากที่เราเอาแผ่นนะครับ Micro SD card นะครับ เสียบใส่ที่เครื่อง PC ของเรานะ มันจะมีขึ้นมาว่า you need to format the disk หรือเปล่านะครับ ห้ามกด format disk เด็ดขาดนะครับ นะ อย่ากดนะครับ ตรงนี้ให้กด cancel ไปนะครับ ถ้ากด format นี่คือเรียบร้อยนะครับ ต้องทำการลง โปรแกรมอะไรใหม่ทั้งหมดนะครับโอเคนะ หลังจากที่เรา กด cancel ไปแล้วนะ ให้เปิดนะครับ ให้เปิดตัว Windows Explorer ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องคอมของเพื่อนๆเนี่ยมันมีไดร์หลายตัวนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า System นะขีด boot นะครับ ตัวนี้นะครับ นะไดร์ที่ชื่อว่า System นะครับ แล้วก็ขีด boot ตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วก็มองหานะครับ ให้มองหาตัวที่จะเขียนว่า ไฟล์ที่เขียนว่า network นะครับ ขีด config นะครับ ตัวนี้นะ คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ กด open with นะครับ open with เปิดด้วย Notepad นะครับ Notepad ธรรมดานะ ตัวนี้นะครับ กดโอเค มันจะมีไฟล์โผล่ขึ้นมานะครับนะ สิ่งที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ 1 ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรง access point นะครับ ตรง access แล้วก็ขีด point ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า Wi-Fi underscore robot ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นชื่อนะ เป็นชื่อ Wi-Fi ของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นะ ให้เปลี่ยนเป็น Wi-Fi ที่บ้านของเพื่อนๆนะครับ ว่าเป็น Wi-Fi ชื่ออะไรนะครับ ใส่ตรงนี้ ส่วน password ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ของผมมันจะถูกเข้ารหัสไว้ แต่ของเพื่อนๆเนี่ย ให้ใส่ password ตามที่เพื่อนๆตั้งได้เลยนะครับ นะ ใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ สมมติว่ารหัสผ่านของเพื่อนๆนะครับ ใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ สมมติว่าผมตั้งเป็น A B C D อะไรก็ตามนะครับ ก็ใส่ไปนะฮะ A B C D อะไรก็กำหนดไปได้เลยนะครับนะไม่ต้องไปสนใจว่าต้องเข้ารหัสอะไรนะครับ ใส่ password ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นทำการเซฟไฟล์นะครับเซฟไฟล์นะแล้วก็ปิดนะครับปิด แล้วก็เอาแผ่นตัวนี้นะครับไปใส่ที่บอร์ด Raspberry Pi ได้เลยนะครับ ใส่เสร็จก็ทำการเปิดนะครับ เปิดบอร์ดขึ้นมานะครับ เปิดตรงสวิตช์นะฮะ มันจะมีสวิตช์ดำๆอยู่ตรงบอร์ดนะครับ เปิด on นะ แล้วรอสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่ง แล้วก็ทำการเปิดนะครับ โปรแกรมนะ WNet Watcher นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะ ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีโปรแกรมตัวไหนที่เอาไว้สำหรับดู IP address นะครับ ก็ใช้ตัวนั้นได้นะครับโอเค ในกรณีนี้เนี่ยผมจะใช้ตัว WNet Watcher นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น standalone นะครับ กดหรือคือไม่ต้องติดตั้งนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์ แตกไฟล์แล้วก็เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับโอเคนะครับ แล้วก็พอเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสแกนหานะครับ ให้ดูตรงที่มันจะเขียนว่า Network Adapter Company นะครับ มันจะเขียนว่า Raspberry Pi ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ดู IP address นะครับได้ IP address มาแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือให้เพื่อนๆทำการจด IP address นะ ใส่ไว้ที่บอร์ดได้เลยนะครับว่า IP หมายเลขอะไรนะครับ เราจะได้ไม่สับสนหรือลืมนะครับ จดไว้ที่ตัวบอร์ดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะ เพื่อนๆต้องทำการลงตัวUbuntu นะครับ หรือลงใน VM ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะทำขั้นตอนต่อไปได้นะครับ